มีชีวิตอยู่ด้วยกันตรงนี้กับพวกเรานั้นอยู่ในยุคเดียวกันนะอยู่ที่ไหนจะไกลแค่ไหนสังคมแดนไม่มีความหมายพวกเรามารวมกันไม่ว่าเธอนั้นจะอยู่สุดดินแดนใดที่ไหนก็ตาม แล้วจะเห็นว่าไม่ได้อยู่ตรงนี้เพียงลำพัง
งาน Pop Up Live เป็นยังไงบ้าง คือหนูอะได้รับบทเป็น เอ็ม ซี หลักวันแรกใช่ไหมคะ ส่วนวันที่สองก็คือเป็นแบบ sub เอ็ม ซี คือแบบเขาให้หนูทั้งดูวันแรกแล้วก็ sub เพื่อนวันที่สองด้วย มันแบบมีอะไรก็แบบบอกกันได้แบบติกันได้แต่อย่าแรงเพราะจิตใจหนูบอบบางและเพื่อนๆ แต่ว่าก็คิดว่ามันก็ดูแบบได้เป็นเหมือนทอล์กโชว์อะไรเงี้ยดูน่าจะสนุกดีนะคะ ตอนประกาศเซมเป็นไงบ้าง ตื่นเต้นนิดหน่อย ทุกคนก็มันซ้อมเต้นมาแล้ว มันก็พยายามตื่นเต้นที่ได้มากที่สุด จะมองมอยว่าแบบอยากให้ทุกคนมางานเดบิวต์รุ่นห้าเยอะนะคะ ที่นิปปอนฮา NipponHakuBangkok นะคะ ที่สยามพารากอนวันที่หนึ่ง ก็อยากให้ทุกคนมาเยอะๆ เพราะว่าแบบเดบิวต์แล้วอ่ะอะไรเงี้ย อุตส่าห์แบบอยู่ในรัง <laughs> อยู่ในถ้ำมาแล้ว แล้วก็จะได้เดบิวต์แล้ว เพราะว่ารู้สึกว่าแบบรุ่นห้าแบบเอาจริงๆตอนเข้ามาตอนแรกก็ทุกคนก็อาจจะแบบดูขี้เกียจในสายตาคุณครู แต่พอแบบเอาจริงเอาจังแล้ว มันก็แบบเฮ้ยพอได้นะเนี่ยมันได้อะไรเงี้ย ก็แบบรู้สึกว่าทุกคนพัฒนาขึ้นมากๆเลย แล้วก็เปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นแบบเก่งขึ้นอะไรเงี้ย อยากให้ทุกคนลองเปรียบเทียบกันเลยแบบมันจะแบบเอ้ยดีขนาดไหนแบบจะทำให้ทุกคนเห็นที่สุดอะไรอย่างงี้ แล้วก็แบบในงานก็คือเราแบบซ้อมกันเพื่อที่จะแบบให้โชว์ในงานนั้นได้แบบว่าปึ้งปึ้งปังปังจริงๆอะไรเงี้ยทุกคนอยากให้ทุกคนไปดูเพราะว่างานก็เข้าชมฟรีนะคะ และที่สำคัญก็มันไม่ได้มีโอกาสแบบนี้บ่อยๆด้วยอะไรอย่างเงี้ย ใช่ก็เลยรู้สึกว่าอยากให้ทุกคนไปเจอกันเยอะๆแล้วเจนห้าคือพวกเราก็แบบรักกันสามัคคีกันมากๆแบบมาความขี้เกียจหมายถึงว่าแบบทุกคนดูแบบเหมือนแบบไม่จริงจังอะไรเงี้ยทุกคนอาจจะยังรู้สึกจริงจังไม่มากพออะไรเงี้ยใช่แล้วก็รู้สึกดีใจมากๆที่แบบเหมือนบางคนก็บอกเอ้ยจะไปดูแล้วนะแต่ว่าแบบเดินทางไกลอะไรเงี้ยก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่ support พวกเราแบบยังแบบเห็นอะไรในตัวพวกเราซึ่งหนูหนูก็คิดว่าในวันนั้นมันต้องเลิศแน่ๆอะไรเงี้ยเพราะว่าแบบจากที่ดูคอยดูมาตลอดรู้สึกว่าเฮ้ยแบบพวกเราก็แบบเก่งกันขึ้นมากๆหลายคนอย่างแบบขอแอบเมาได้ป่ะแบบ Khaimook กับ Niya ทุกคนแบบตอนนั้นหนูขอเล่าว่าเออจะมาเมาส์วันช่วงที่คือการเอ่อเพลงเดบิวต์มันก็ต้องมีการสอบใช่ไหมคะซึ่งช่วงที่สอบอะทุกคนจะเครียดมากทุกคนพี่เผาก็บอกไปว่าแบบว่าแบบร้องไห้อะไรเงี้ยใช่คือแต่หนูอะแบบเป็นคนที่แบบไม่ได้ร้องไห้ง่ายขนาดนั้นแล้วก็แบบพอเป็นแบบนั้นใช่ไหมมันเครียดมันกดดันด้วยแหละซึ่งตอนนั้นแบบหนูก็เปิดเทอมแล้วแล้วแบบมันก็เครียดที่แบบโอ๊ยเราเราก็ต้องตามเพื่อนให้ทันแล้วก็ที่สำคัญเลยคือมันตื่นเต้นทุกคนเพราะทุกคนแบบในแบบในนั้นก็มาดูกันหมดคณะกรรมการหรืออะไรแบบเนี้ยแล้วซึ่งแบบมันมีช่วงหนึ่งที่เขาให้เต้นเดี่ยวเลยนะทุกคนกับเพลงแล้วก็เต้นเดี่ยวปุ๊บ spoil ไปปะไม่มันก็คือแค่แบบบอกว่าสอบแล้วแบบมีช่วงให้เต้นเดี่ยวแล้วแบบนั่งดูทีละคนแล้วแบบเห็น Khaimook กับ Niya เต้นคือจะร้องไห้คือแบบอาลีร้องไห้แล้ว ทุกคนจะร้องไห้คือมันมันไม่เหมือนวันแรกมันไม่เหมือนครั้งแรกความรู้สึกหรืออะไรคือแบบมันรู้สึกว่ามันผ่านมาแป๊บเดียวแต่คือเราแบบมาด้วยกันไกลขนาดนี้เลยเหรออะไรเงี้ยทุกคนทุกคนต้องดูจริงๆนะเพราะว่าแบบหนูก็เกือบร้องไห้คือน้ำตาคลอเลยตอนแบบ Khaimook เต้นอะไรเงี้ยแล้วก็แบบ Niya คือแบบ เก่งมากคือเหมือนเลี้ยงลูกให้โตแล้วมาประมาณแบบอนุบาลหนึ่งขึ้นอนุบาลสองได้ คือเก่งมากเลี้ยงน้องอะแบบคือเห็นแล้วมันแบบโอ้ my god อะไรเงี้ยเออมันก็เลยรู้สึกแบบในใจมันก็รู้สึกโหอะไรเงี้ยมากๆตอนนั้นเพราะว่าแบบรู้สึกว่างานเดบิวต์มันก็ทำให้เรารู้สึกว่าเราแบบได้เติบโตไปพร้อมทุกคนอีกขั้นหนึ่งเลยว่าแบบจากวันแรกเลยจริงๆแล้วแบบภาพมันก็ย้อนไปถึงวันที่แบบพวกเราเป็นแคนดิเดตกันทุกคนที่แบบตอนนั้นเราก็ไม่รู้ว่าเราจะได้มาอยู่ที่นี่หรือเปล่าอะไรเงี้ยจนแบบเราได้มาอยู่แล้วก็ได้จะได้ออกเพลงของเราก็โหรู้สึกแบบ แล้วก็มีแบบมันก็ทำให้เราแบบรู้สึกว่าเฮ้ยแบบขอบคุณมากๆตั้งแต่แบบเขาเรียกว่าไงมันมีแบบช่วงแรกๆหนูก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยแบบว่ารู้สึกไม่มีใครชอบหนูเลยนะตอนแรกๆอะไรเงี้ยแล้วก็แบบมีบางคนที่แบบพยายามแบบมาคุยกับหนูหรือว่าแบบทำความรู้จักหนูตั้งแต่แรกจนถึงตอนนี้ด้วยแล้วก็คนที่เพิ่งมาเจอกันแบบไม่นานอะไรก็ดีใจมากที่เราได้เจอกันถึงแม้มันจะช้าหรือเร็วนะแต่มันก็คือเราได้เจอกันทุกคนก็รู้สึกแบบรู้สึกดีหนูชอบมากทุกคนคือว่าหนูดีดมากตอนแบบเจอทุกคนตอนตอนแบบสาวน้อยบอกว่าสาวน้อยบอกว่านั่งข้างพี่จิวตอนไหนนะแล้วพี่จิวดีดจัง คือ happy แบบรู้สึกแบบรู้สึกดีที่แบบได้เจอกันคือบางคนนะแบบถ้าหนูจำชื่อไม่ได้โกรธหนูนะหนูก็ถามเรื่อยๆแล้วหนูก็พยายามจำทุกคนอยู่จริงๆนะคะอืมก็อยู่ด้วยกันไปนานๆนะคะจนหนู grad อยู่ด้วยกันไปนานๆแล้วก็รู้สึกว่าโอเคแบบมันมาไกลอยู่ประมาณนึงอะแบบจากเด็กแบบว่าแคนดิเดตวันนั้นอะไรอย่างเงี้ยมัน happy เนาะคลิปแนะนำตัวน่ารักอุ้ยทุกคนหนูทำนานมากแล้วว่าคลิปแนะนำตัวนั้นหนูอายมากกับการพากย์ของหนูหนูไม่รู้ว่าเขามาทำอะไรหนูก็เลยพากย์ไปแบบเหมือนคนง่วงอาหลีชอบบอกว่าหนูตาโตมากชอบบอกว่าแบบไอจิวตาโตมาก โตไหม ปิ้งปิ้งอันนี้ไม่ได้ใส่คอนแทคเลนส์ปิ้งปิ้งปิ้งอ๋อทุกคนหนูจะเล่าจากไลฟ์อาหลีใช่ไหมที่บอกว่าตอนที่แบบพี่ฮูบอะมาแบบว่ามาพูดกับพวกเราใช่ไหมแล้วอาหลีบอกอาหลีนั่งมองหน้าคือหนูก็เห็นว่าอาหลีกับหนูกับแบบเกตเนี่ยแบบเกลย่าก็แบบนั่งมองหน้าพี่ฮูบไม่มองข่าวสารแบบทะลุออกจากหัวแบบทะลุหูซ้ายเข้าหูขวาทะลุหูขวาออกออกไหลออกเลยทุกอย่างแล้วก็นั่งมองหน้าพี่ฮูบมองขนตา มองหน้าแบบออร่ามองแบบผิวเนียนๆอย่างเงี้ยนั่งมองหน้าทุกรอบจริงๆสารได้รับสารประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือก็คือนั่งมองอยู่อย่างเงี้ยทุกคนมันแบบมันหยุดมองไม่ได้แบบ ปึ้ง ตัวแม่ ช่างช่างแต่งหน้าทักว่าตอนแรกหนูหน้าหน้าสดใช่ไหมเขาบอกตกใจนึกว่าพี่ฮูป เหมือนพี่ฮูปเหรอ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยช่วงที่ผ่านมาแบบว่ามีงานทั้งโรโชว์ทั้งรุ่นห้าอะไรอย่างงี้ก็ขอบคุณที่มาหาหนูนะ love love มาก happy ending มากหนูจะเล่าว่ามันมีตอนนึง <laughs> ที่หนูขับรถกลับบ้านแล้วมันมีคุณตำรวจเขาจะเปิดดูทุกรถใช่ไหมหนูก็เห็นคันหน้าก็ขอดูแล้วก็แบบเหมือนเช็คว่าแบบอาจจะแบบเอ้ยเขาแบบว่าดื่มแอลกอฮอล์หรือเปล่าแต่ของหนูอะสิ่งที่คุณตำรวจถามก็คือ น้องทำใบอนุญาตขับขี่หรือยังครับ หนูแบบ หนูทำมาสองปีแล้วค่ะ คือเขาถามหนูคนเดียวเลยที่หนูต้องโชว์ให้ดูหนูเห็นคนอื่นอะก็ขับไปปกติแสดงว่าเขาต้องเห็นหนูเป็นเด็กอนุบาลหนูไปด้วยหน้าแบบเนี้ย <laughs> มันไม่ได้แต่งหน้าทุกคนมันก็แบบหน้าแบบ หน้าโล้นๆเหมือนลูกชิ้นลูกชิ้นของฉัน อนุบาลกี่โมงแหม พอพูดอนุบาลนิดหน่อยคือไม่ยอมนะคะคือเขาแบบบอกว่าแบบมีใบอนุญาตขับขี่หรือยังเขาจะจีบ เขาจะจับหนูหรือจะจีบหนู เขาน่าจะจับหนูถ้าถึงไม่เชียวคือไม่ได้ดีใจนะแต่ว่าคือทำไมอยากดูมีวุฒิภาวะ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 อยากดูแบบ <laughs> ฉันโตละหนูชื่อน้องจิวอายุสิบปี
ติดตามดูไลฟ์ของพวกเรา รวมถึง Exclusive Content กับ วี อาร์ และยังมี theater ด้วยนะคะ โหลดเลย I am forty-eight Application.